หลายคนโพด
วันนี้มาทำห้องน้ำ
ก็มันขึ้นนะ หัวโลไปหำ
ห้องน้ำเพิ่มให้พระคุณเจ้าอีกสองห้อง
โอ้ย ไปยังไงบ่สดทุกเสียง
สองหลังกุฏิสองหลังนี่แหละ
ทุกเลย
แล้วก็กุฏิใช้ส่วนตัว ห้องน้ำใช้ส่วนตัว
ใส่ขึ้นเด้
เพราะว่างานฉลองโบสถ์
โอ้ ยูโรสวน
วันที่ 4 5 6 7 8 เดือนกุมภา ปี 68 นี่ต้องได้ใช้ห้องน้ำหลาย ข้างหลังนี่ 10 ห้อง ห้องน้ำ 10 ห้องก็ได้ยกเป็นของโยม ตอนนี้พระเพิ่นมาใช้อยู่ เอาไปแล้วบ่ยายสอ
ครับ
เตรียมตัวแล้ว ไปฟังหมอลำ บ่ได้ไปแล้ว บ่มีดัง
เตรียม คิดเงียนมันแล้วเด้อ
ฮะ
ข้านี่คนอีเงียนแล้ว ไม่แล้วจะเอาไปส่ง คิดว่า
พูดแล้ว เอามันแล้ว พูดแล้ว
เออ เออ นั่นเนาะ เอาเงียนนะ อธิบายเงียน
เด็กน้อยคือผู้ใหญ่พุ้นแหล้ว ใบนี้ โอ้ มาตรฐานโลกเลย บ่มีมัดลวดเลยเห็นบ่ เอา มันปานนี้แหละ ของแท้ตัว
นี่ว่านี่แหละเดี๋ยว
หืม
นี่ว่าไอ้ไฟแบตนี่
แน่นแล้ว เฮ็ดอันนี้แล้วก็พอเฮามื้อนี้ มื้ออื่นเช้ามาจั่งว่ากัน
นี่ละ เอาห้องนี้ละ
ฮะ
เอาห้องนี้ก่อน
เอาทีละห้องบ่
เอาสีงามอยู่
โอ้
มันสิมืด จังสิไปกู้ของเก่า กู้ของเก่าไปใส่ใหม่อีก
บ่มาสางเลยบ่
อะไรครับ
บ่มาสางขี้เหี่ยวออกเลยบ่
ว่าเบ็ดไหมครับอาจารย์
โอ้ โอ้ บ้านเขื่อนบ้านน้ำเนาะ ต้องลงน้ำตอนบ่าย ชาวประมง คือหาปลา เหยียบไว้ตีนนึงไง เออ บักโรเบิร์ต มึงคือมานอนในน่ะ มึงคิดว่าจั่งใดก็จะไฟช็อตมึงเด้
เสียวไฟจี้ตา เสียวไปใกล้ตาจะตาย
อยู่พุ่นก็บ่อยู่เด้เดี๋ยวนี้
อาจารย์มหาไปไสครับอาจารย์
อาจารย์มหาไปทอดผ้าป่า เฮ็ดแบบเทคานพร้อม เทพื้นนำเลย
จังซี่แล้วจังอยู่ดี จบไปเลย
เออ ซี่ละ เฮ็ดห้องน้ำมันบ่ได้หนักปานใดดอก อันนี้ขุดส้วม มาน้ำนำ มีแต่ก้อนหิน นี่ขุดสองบ่อ นี่ขุดทีละบ่อก่อน <coughs> โบกส้วมแปดโบกเด้พ่อใหญ่เจง
ฮะ
โบกส้วมแปดโบกเด้
ครับ ให้เพิ่นเราจกสั่นนะก้อนมือ
เออ
คนไง แช่น้ำไป
เฮ็ดหลังเนี่ย นี่พระคุณเจ้าเพิ่นใส่ อานิสงส์เฮ็ดห้องน้ำ ปลดทุกข์ ที่ปลดทุกข์ ปลดทุกข์ปลดโศก เฮ็ดห้องน้ำนั่นแหละ ปวดมาบ่ได้เข้าห้องน้ำแล้วเว้ย อานิสงส์มันเลยหลาย บุญหลายสายยาว ปูนเทพื้น 10 ถุง
พื้นด้วยต่อสิ
ยืนลุยต่อ เอาไว้พุ้นก็ได้ ใหญ่เก่ง พุ้นไว้หน้ากุฏิหลังพุ้นก็ได้ มีคนมาลักดอก คิดว่า <laughs> หรือคือจั่งใด เอา มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เพราะว่าบ้านทะลาดเขาเจ้าไปต้องลงน้ำ ลงน้ำไปหายามด่างยามเบ็ด เป็นชาวประมง บ้านง้อยตะฟังเคียนไว้ บ่มีไฮ่บ่มีหยัง มีหน้าที่คือหาปูหาปลาเลี้ยงครอบเลี้ยงครัว เฮ็ดปลาแดกปลาหยังไป ยามมื้อเช้ามาซอยงานวัดได้ ตอนบ่ายก็ต้องลงน้ำ เป็นจั่งซี้มาแต่ใด สำหรับอยู่บ้านน้ำ ยามมื้อเช้าเขาเจ้าก็ลุกยาม ยามด่างยามหยังตั้งแต่ตี 1 ตี 2 พุ้นน่ะ ซั่วสิมาครัวมาหยังแล้วก็ประมาณโมง 2 โมง ออกตากออกหยัง ขายให้ซุมพ่อค้าแม่ค้ามารับ บ้านน้ำ อันนี้ก็เลยโจะไว้ส่ำนี้ก่อน พ่อใหญ่เจียงบ่กวนตอนบ่
บ่ครับ
เออ เอามาพร้อมกันก็ได้
เอาพร้อมกันมื้ออื่นหมดแล้วครับ
เออ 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 เอา เอา